วันนี้เราจะมาคุยกันลึกๆเลยนะครับ กับเรื่องผีไทยที่เอ่อชื่ออาจจะคุ้น แต่พอลงรายละเอียดแล้วเนี่ยมันสยองกว่าที่คิดเยอะเลย ใช่ครับกำลังพูดถึงปอบ ซึ่งเอ่อที่เราหาข้อมูลมาเนี่ยเป็นตำนานที่หยั่งรากลึกเลยนะ โดยเฉพาะในอีสาน แต่คำถามคือจุดเริ่มต้นจริง ๆ มันมาจากไหนกันแน่ แล้วทำไมเอ่อทำไมต้องเจาะจงว่ากินเครื่องในสดๆด้วยล่ะครับ ตับไตไส้พุงอะไรพวกเนี้ยมันมีที่มายังไง ลองมาแกะรอยกันดู
ค่ะ คือถ้าตามความเชื่อหลักๆ เลยนะคะ ต้นกำเนิดปอบเนี่ยมาจากเรื่องสายไสยศาสตร์คาถาอาคมล้วนๆเลย ว่ากันว่าเป็นคนที่เรียนวิชามา แล้วทำผิดข้อห้ามร้ายแรงมากๆ ที่เขาเรียกกันว่าผิดครูนะคะ หรือไม่ก็อาจจะใช้มนต์ดำไปทำเรื่องไม่ดีเข้า วิญญาณก็เลยเหมือนถูกสาปให้กลายเป็นผีร้ายไปเลย อืม กลางวันอาจจะดูปกติเหมือนคนทั่วไปนะคะ แต่กลางวันนี่แหละ ที่จะถูกบีบให้ออกล่า ออกหาของสดๆกิน
โหแค่คิดตามก็ขนลุกแล้วครับ กลางวันเห็นหน้ากันอยู่ดีๆพอตกกลางคืน เออไกลร่างไปเป็นอีกอย่างออกควักไส้ควักพุงสดๆเลยล่ะครับ ทั้งคนทั้งสัตว์เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ฟังดูสยดสยองมาก คือการผิดครูในสมัยก่อนเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลย การถูกสาปให้เป็นปอบนี่เลย ถือเป็นการลงโทษที่เอ่อน่ากลัวที่สุดแล้ว มันไม่ใช่แค่ตายแล้วจบนะคะ แต่มันคือการต้องติดอยู่ในวังวนความทรมาน หิวโหยของสดๆ แบบไม่จบไม่สิ้น เป็นอะไรที่น่ากลัวแล้วก็แบบว่าน่าเวทนามากๆเลยค่ะ
แต่เรื่องความเชื่อปอบนี่มันก็ไม่ได้หยุดนิ่งใช่ไหมครับ เหมือนจะมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามยุคสมัย จากแค่เรื่องไสยศาสตร์ผิดครูอย่างเดียว ก็เหมือนจะมีมิติอื่นๆ เข้ามาอย่างเรื่องวิญญาณร้ายเข้าสิง หรือบางทีเอ่อถูกเอาไปโยงกับอาการป่วยทางจิตก็มี แบบนี้มันทำให้ความน่ากลัวเดิมๆมันลดลงไปหรือเปล่าครับ
อืม เป็นข้อสังเกตที่ดีนะคะ แต่มันอาจจะไม่ใช่การลดทอนซะทีเดียว แต่มันเป็นการปรับตัวของความเชื่อมากกว่า ให้เข้ากับความเข้าใจของสังคมที่เปลี่ยนไป อย่างมันที่ที่เขายังเชื่อเรื่องนี้มากๆ เนี่ย ก็ยังมีพิธีกรรมนะคะ อย่างขันห้า หรือพิธีเชิญครูอะไรพวกนี้ที่ต้องมีเครื่องเซ่น มีการสวดขอขมาหรือขับไล่ ก็แสดงให้เห็นว่าความเชื่อมันยังอยู่นะคะ แค่ปรับเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆ
แล้วที่ซับซ้อนไปอีกคือปอบไม่ได้มีแค่แบบเดียวใช่ไหมครับ มีแบ่งประเภทอีกอย่างเอ่อปอบธรรมดาที่เกิดจากโดนสิง
ค่ะค่ะ
ตอบวิชาที่มาจากคนเรียนวิชาแล้วพลาดเอง
ใช่ค่ะ
บางทีก็มีผสมกับตำนานอื่นอย่างกระสือด้วย แล้วก็มีอันที่ฟังดูเอ่อทั้งน่ากลัวทั้งเศร้าเลยคือปอบสืบทอด
อ๋อ ใช่ค่ะค่ะ
ที่ว่าต้องหาทายาทมารับช่วงต่อไม่งั้นตัวเองจะตายทรมาน จริงเหรอครับเนี่ย
จริงค่ะ ตามความเชื่อนะคะ การแบ่งประเภทพวกเนี้ยมันสะท้อนความพยายามของชาวบ้านนะคะ ที่จะอธิบายที่มาหรือความแตกต่างของสิ่งที่เขากลัว โดยเฉพาะปอบสืบทอดนี่น่าสนใจมาก คือมันไม่ใช่แค่คำสาปส่วนตัวแล้ว แต่มันกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ผูกกับครอบครัวกับสายเลือดไปเลย มันสะท้อนความเชื่อเรื่องภาระเรื่องความรับผิดชอบที่แบบว่าปฏิเสธไม่ได้ในสังคมชนบท มันเป็นความสยองคนละแบบกับปอบธรรมดาเลยค่ะ
แล้วปอบนี่ก็ไม่ได้อยู่แค่ในเรื่องเล่านะครับ โดดเข้ามาอยู่ในหนังด้วย โดยเฉพาะยุค แปดสิบ เก้าสิบ นี่ หนังปอบหยิบปอบผีฟ้าอะไรพวกนี้ดังมากเลย
ใช่ค่ะ ดังมากหัวเราะเบาๆ <laughs> กลายเป็นไอคอนไปเลย
สร้างภาพจำปอบที่ทั้งน่ากลัวแล้วก็มีมุมตลกๆด้วย
ค่ะ หนังพวกนั้นทำให้คนรู้จักปอบในวงกว้างเลย แม้จะใส่ความตลกเข้าไปเยอะนะคะ แต่ว่าแก่นความสยองเดิมๆมันก็ยังอยู่นะ เรื่องการถูกสิงกันไล่ล่าเนี่ย หนังยุคหลังๆก็เอาปอบมาตีความใหม่ในมุมที่ลึกขึ้น อย่างสะท้อนปัญหาสังคม หรือว่าด้านมืดในใจคนผ่านตำนานนี้ก็มีค่ะ
พอคุยกันมาทั้งหมดนี่เอ่อทำให้เห็นเลยว่าปอบนี่ไม่ใช่แค่ผีธรรมดาตัวหนึ่ง แต่เป็นเหมือนภาพสะท้อนความเชื่อเรื่องอำนาจลี้ลับ เรื่องการลงโทษเมื่อทำผิดกฎผิดครู แล้วก็เป็นวิธีอธิบายความกลัวต่อสิ่งแปลกปลอม หรือเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นในชุมชนเนี่ยนะครับ
อืม สิ่งที่น่าทึ่งมากๆเลยคือพลังของตำนานนี้นะคะ ที่มันปรับเปลี่ยน เล่าใหม่ ตีความใหม่ได้ตลอดเลย จากเรื่องเล่าปากต่อปาก ไปสู่พิธีกรรม สู่หนัง สู่การตีความเชิงสังคม มันแสดงให้เห็นว่าเรื่องเล่าพื้นบ้านแบบปอบเนี่ย มันยังแบบว่ามีชีวิตชีวา แล้วก็ส่งผลต่อความคิดความรู้สึกของคนในสังคมไทยอยู่ตลอด
น่าคิดต่อนะครับว่า ถ้าถ้าเราลองมองข้ามเรื่องไสยศาสตร์ไปแป๊บหนึ่ง แล้วถามว่าจริง ๆ แล้วตำนานปอบเนี่ยมันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของความกลัวอะไรบางอย่าง ที่มันฝังลึกอยู่ในสังคมชนบทมานาน ความกลัวที่ว่านั้นมันคืออะไรกันแน่นะครับ